สวัสดีค่ะ ลิลลี่เหงียนนะคะ ลิลลี่วันมณีพรสวรรค์ค่ะ รู้สึกดีมากๆค่ะลี่ก็ต้องขอขอบคุณ Bride Magazine นะคะที่ให้โอกาสลี่ได้โชว์ศักยภาพ มันเหมือนเป็นความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะได้ใส่ชุดแต่งงานสวยๆ วันนี้ขอขอบคุณที่ Bride Magazine ทำให้ความฝันเป็นจริงค่ะ ชอบชุดไหนเป็นพิเศษจริงๆชอบชุดนี้มันออกจะแบบแนวน่ารักน่ารักจะเซ็กซี่ก็ได้น่ารักน่ารัก ธีมแต่งงานในฝัน ในสิ่งที่เราปรารถนาอยากได้แบบว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอขอบคุณ Bride Magazine ที่ให้โอกาสลี่ได้โชว์ศักยภาพตรงนี้ ขอฝากด้วยนะคะ ติดตามลิลลี่เหงียนด้วยนะคะ